ธรรมะมาแล้ว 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 มาร่วมกับเราเพื่อไปสู่วันพรุ่งนี้กันเย่ธรรมะมาแล้ว ดินแดนที่เต็มไปด้วยความสุขเย่เย่ธรรมะที่คุณชื่นชอบหยิบมันมาแล้วพูดว่าเย่เย่เย่ธรรมะมาแล้ว หรือจะกดลิงก์แล้วเข้าไปฟังธรรมะกันธรรมะมาแล้ว จะรออะไรก็รีบเข้ามาเร็ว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  นี่คือความฝันที่เราต้องแชร์ความหวังที่จะรู้วันพรุ่งนี้ ทับชั่ว ขโมยของ ต่อยกัน ขีดเขียน นรก ทำร้ายพ่อแม่ โกงคน คนชั่ว ต่อยกัน ทำร้ายคนอื่น โกงกิน ชู้สาว ขายของเถื่อน ฆ่าสัตว์ ล่วงละเมิด เล่นพนัน เงินปลอม มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรปะไม่มีนะไม่มีนะ พูดเท็จ ขโมยเงิน กินเหล้า หลอกลวง มากมาผิด คิดชั่ว อิ่มคนเดียว โปกเด้ง ค้ายา เฮ้ยเดี๋ยวมันมีอีกเหรอพอแล้วพอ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 